เก็บวันนั้นอ่ะ
ในห้องนอนอะนะ
ยายก็ไม่ได้มองตาม
โอ้ซ่อมยากไอ้พวกไอ้
ยูมินจะไป
มันสั่ง
ตู้แบบ
ไหนมิน
ทำด้วยไง
ไอ้ไอ้ยังตู้แบบนี้นะมันเหมือนเกาะเกาะอะไรเนาะถ้านั่นน่ะก็ลุดเลยเป็น
มินไปไหน
นั่นแหละ
ยวงเลยเหมือนในบ้านมัน
แล้วมันสั่งทำด้วยไง
หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว ไม่ถ่ายแล้วเหรอ เฮ้ยรถพ่วง เห็นรถไหมเรารถรถมันขี่รถเห็นไหม
พูดแล้วพูดแล้ว เริ่มพูดแล้ว
พูดแล้วพูดแล้ว แต่ไม่เป็นคำ ไม่กินไม่หิว ให้เด็กๆเห็นด้วย เอารถอะไรมาสวยจังเลยน่ะ เอาจะลงรถอีกแล้วจะลงรถอีกแล้วจะเอาโทรศัพท์จะเอาโทรศัพท์
แรกของที่สวนนะครับ จะมีอายุ หกสิบห้า ปีนะครับ ส่วนลูกล่างนี่เป็นของจริงนะครับ เราปั้นมากับมือนะครับ ครับ อ๋อได้ครับ พุทธนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ เป็นต้นชมพู่นะครับ สองต้นนะครับ มีลูกใหญ่นะครับ แต่ทานไม่ได้นะครับ ถัดจากชมพู่มาก็ซ้ายมือนะครับ จะเป็นสวนลำไยนะครับ อ่า สวนลำไยปีนี้ของเรามีผลผลิตอย่างเยอะนะครับ หลังจากที่เราปิดโควิดไปคล้ายๆดอกซากุระนะครับ ส่วนที่เรากำลังผ่านอยู่นี่เขาเรียกว่าม่านบาหลีนะครับ ครับ
นี่สวยนี่ยูมินนี่อะไร
ส่วนทางด้านฝ่ามือนะครับ เห็นเป็นแผงควบคุมสีขาวนะครับ เราเปิดน้ำทุเรียนผ่านมือถือนะครับ
นี่นี่อะไรนี่ นี่อะไรนี่
อ่า ไร่หนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ สวนของเราก็เพศเมียนะครับ ส่วนเพศผู้จะไม่มีหนามนะครับ กีดกันตั้งแต่เราปิดโควิดมาเราเตรียมสถานที่ไม่ทันนะครับ ก็เลยไม่มีลูกอยู่ประมาณ สี่สิบ ลูกนะครับ มีลูกดก อ่า ส่วนทุเรียนเนี่ยประมาณ เจ็ด ปีนะครับ ถึงจะมีลูกนะครับ ประมาณ เจ็ด ปีขึ้น อ่า สถานที่ทานบุฟเฟ่ต์นะครับ เรามีผลไม้หลากหลายให้ชิมนะครับ ให้ลองทานนะครับ เรายังมี อ่า
ยายมาซื้อของจานจะถ่ายรูปให้อ่ะให้เมย์ถ่ายให้เอา
คนละหนึ่งถึงสองภู
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
อยากไม่อยากใส่แว่นไม่อยากใส่หน้ากาก อ่ะ หยิบกัน
เอาแบบกรอบนอกนุ่มในให้หน่อยดิ
นี่ นี่แข็งก็ล็อกเกาะอยู่วะ นี่ไง มันไม่สวยอ่ะ นี่แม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 ่ ยายมาหยิบมาแค่อันเดียว หยิบมาสองคน
หมดแล้วค่อยเดินไปเอาก็ได้
เดินบ่อยอายเขาหยิบมาเลย
เนี่ยยูมินมายูมินเสียเที่ยวนะยูมินไม่กินเนี่ยเห็นไหม
ไปก็หยิบมา
เราเราไปชมสวนนั้นต่อนะครับ อีก สี่ร้อยห้าสิบไร่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เราข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ที่ง่วงนอน ที่มองไม่ไหวแล้วง่วงอ่ะ
น้ำตกน้ำตกเราไฟดับนะครับ ไฟดับ
แกะแกะเหรอแกะ แกะแกะ แกะครับแกะ
ยักษ์ลูกโตๆนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ ถ้าสนใจถ่ายรูปนะครับ
จะเอาสองลูก
อ่า ยางพารานะครับฝั่งนี้ ตอนนี้เราเลิกกรีดแล้วนะครับ ตอนนี้
สี่สี่
สี่ สี่ สี่
สี่นะครับ
อายุมินเอ้ย
มันแกล้งไปงั้นแหละนะ
เด็กอะไรขี่ควาย
กลัวกลัวกลัว
อะไรนะมันนามูทูนี่อะไรเนี่ยไอ้นามูทู
ขี้แกะขี้แกะ
แกะหรือควาย
นี่เกาะหลังชิกเลยดูดูดูรถดูดูรถ
ไอ้ที่นามูทูอ่ะจิกะ
กูตาแบบแอคเลยอยู่ตรงไหน
เอามามัมก่อน มัม เอามามัม โอ้ น้ำมาน้ำมาน้ำมา น้ำครับแล้ว ยุงกัดก็ไม่ไหนอ่ะนอน เดินชายหาด เอาอามแล้ว เรียกยูมาได้ไปเรียกยูมา ยูเดิน
โอ้ยอ้วนเดินถกกางเกงอยู่อ้วนอ่ะ
ถ่ายใกล้ๆเลยแฮปปี้ถ่ายยังมี เอาวิ่ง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 ไอ้วิ่งวิ่งวิ่ง
อ้วนกว่าน้ำอ้วนกว่าน้ำ เตะมันอยู่หรอก เตะมันก็
ขอแบบแป๊บนึง ไหนว่าไม่เล่น เอาเป้า เอาเป้าไปตักน้ำมาให้น้องเล่นเลยเหรอลูกพูดจังเลยเหรอลูก
โอ้โหได้สนุกแล้วนั่นเลย
นอนถ่ายเลยแม่แม่น่ารัก ตีร้อนก็ไม่เลย น่ารักก็กลับไปหลัง อ้าวหูกาแล้วแม่ น่ารัก น่ารัก ทำไมมาถ่ายรูป ไม่ได้เลย
โอ้หนูจะไปหยอดได้เหรอ
เอาเอาเหรียญไปหยอด
นั่นๆเอาไปเลย
มันก็ดีนะมันไม่มีคน เดี๋ยวรอเหรียญก่อน
จะขับ
อยากเรียนอยากเรียนให้หน่อย นี่ดูอะไรนี่ดูอะไรนี่นี่ดูอะไรนี่ อย่าเล่นน้อยๆอย่างนี้แหละ
หนูนั่งลูกหนูนั่งครับ
ให้มันขึ้นให้มันหยอดเอง
หนูขึ้นมานั่งก่อนเร็ว
เอาคันนี้ไหม
มาอยากเล่น
ก็เหรียญนั่นแหละ ก็เหรียญที่เอามาให้มาเนี่ย
เริ่มต้นสองเหรียญ
เดี๋ยวแล้วยังเจี๊ยบ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อนั่งดีๆยายอุ้มมันนั่งดีๆยาย
เอานั่งดิอ่ะ เอาขับได้ไหม
เอาขับลูก
อันนี้ นี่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  ยายไม่ค่อยเคยเล่น อันนี้นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่นี่นี่ ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้น
ไปเล่นไปเล่น
น่ะเสียตังค์ฟรีเห็นไหม ไม่เคยขึ้น
ขี้กลัว พอเดียวออก
อันไหมใช่ขึ้นได้ไหม
เจี๊ยบมาคันนี้ดีกว่าคันใหญ่ลูก
ขยับแล้ว ดีกว่าให้คลิปมันเล่นนี่ไอ้นี่ก็แมวนี่กลัว โยกเห็นไหม อ๋อเปลี่ยนจอได้ไหมเปลี่ยนได้เนี่ยตรงนี้เปลี่ยน เปลี่ยนรูปภาพกดเองเนี่ยเห็นไหมกดตัวนี้เนี่ย
อืม
ใส่อีก เหรียญละห้าเหรียญละสิบบาทโอ้แป๊บเดียว ไปเออ โว้ ลงแล้ว ชิคมันไม่ขี้กลัวไงไปได้ โน่นมองมองมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้ตกสูง นี่นี่ขี่นี่แต่ตาดูนู่น
เก่ง ไหนมีตัวอะไรอีก มีตัวอะไรอีกใส่ให้หมด
ดีนี่สบู่เหลวอาบสระซากุระ
หมุนให้ถูก หมุนให้ถูกลูก หมุนให้ถูก หมุนให้ถูก
สารเคมีอันตราย
อืม หมุนให้ถูก
ผิวนุ่มผมนิ่มดีนี่ที่แม่แม่วางใจ
อืมไอ้โชคมันกัดลูก เอาตัวใหม่ใส่เอาตัวใหม่ใส่
ขนาดนี้นี่ต้องมีนัดสำคัญแน่เลยใช่ไหมไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเรานี่นะคะ
โอเค เอาตัวใหม่ใส่ เออไอ้โชคมันกัด
คนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอม อยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆเลยค่ะ
หันให้ถูก
ปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทเหลือเพียงเก้าบาทแถมเพิ่มให้อีกสี่ได้ไปเลยแปดกลิ่นแต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์
หมุนให้ถูก หมุนให้ถูก มาเดี๋ยวแม่ซ่อมให้มา
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่งสามหนึ่ง
ใส่อันอื่นก่อนเอาอันอื่นใส่ก่อน
หนึ่งหนึ่งเจ็ดภายในห้านาทีนี้มิ้นได้ของแถมอีกสี่กลิ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดซื้อสี่แถมแปดทั้งหมดได้
เอาเทนใส่เทนเท น เออนั่นแหละ